ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ ของไทยแน่นั้นหรือคือภาษา ทั้งคนมีคนจนแต่ต้นมา ใช้ภาษาไทยทั่วทุกตัวคน เด็กตะโกนกึกก้องร้องเรียกแม่ เริ่มใช้คำไทยแท้มาแต่ต้น ไม่มีต่างภาษามาปะปน ทุกทุกคนก็สุขสบายใจ แม่อยากให้ลูกรักได้พักผ่อน ก็ไกวเปลให้นอนจนหลับไหล สำเนียงกล่อมร่ายร้องทำนองไทย ติดหูแต่สมัยโบราณมา พอโตขึ้นส่งเจ้าเข้าโรงเรียน ได้เริ่มอ่านเริ่มเขียนเรียนภาษา ภาษาไทยนั้นได้พัฒนา เป็นภาษาขีดเขียนให้เรียนกัน บ้างชอบอ่านถ้อยคำทำนองเสนาะ ภาษาไทยไพเราะไม่แปรผัน มีเสียงวรรณยุกต์ทุกๆชั้น ขับร้องกันได้ง่ายคล้ายดนตรี ฉะนั้นหรือจะไม่ให้รักเจ้า ภาษาไทยของเรามีศักดิ์ศรี เกิดเป็นไทยคนหนึ่งเราจึงมีของดีๆชื่อว่าภาษาไทย หม่อมหลวงปิ่น มาลากุล
ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงเป็นจารึกสำคัญที่ใช้ในการศึกษาค้นคว้าด้านอักษรศาสตร์ ภาษาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ของชาติ แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีอักษรไทยและภาษาไทยใช้มาอย่างต่อเนื่องมายาวนานกว่า 700 ปี ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงห่วงใยการใช้ภาษาของคนไทย และทรงส่งเสริมให้ใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง ดังปรากฏชัดในพระราชนิพนธ์ พระบรมราโชวาท พระราชดำรัสในหลายโอกาส มีพระราชดำริถึงปัญหาการใช้ภาษาไทยหลายครั้ง เช่น เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2505 ความตอนหนึ่งว่า ภาษาไทยนั้นเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของชาติ ภาษาทั้งหลายเป็นเครื่องมือของมนุษย์ชนิดหนึ่ง คือเป็นทางสำหรับแสดงความคิดเห็นอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่สวยงามอย่างหนึ่ง เช่นในทางวรรณคดีเป็นต้น ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องรักษาไว้ให้ดี ประเทศไทยนั้นมีภาษาเป็นของเราเอง ซึ่งต้องหวงแหน